งานบริการประชาชนชาวเมืองพัทยา สำนักปลัดเมืองพัทยา สำนักปลัดเมืองพัทยา มีหน้าที่ความรับผิดชอบ งานทะเบียนราษฎร งานบัตรประจำตัวประชาชน เมืองพัทยา งานทะเบียนให้บริการด้านการแจ้งเกิดให้มารดา บิดา หรือเจ้าบ้านแห่งสถานที่เกิด แจ้งต่อนายทะเบียน ณ สำนักทะเบียนท้องถิ่นเมืองพัทยา ให้แจ้งการเกิดภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่เกิด การแจ้งคนเกิดในโรงพยาบาล ตั้งชื่อบุตรให้พร้อม โรงพยาบาลจะออกหนังสือรับรองการเกิดให้มารดา บิดา หรือเจ้าบ้านแห่งโรงพยาบาลที่เกิด เป็นผู้แจ้งเกิด เอกสารที่ใช้ในการแจ้งเกิด หนึ่ง หนังสือรับรองการเกิดจากโรงพยาบาล ทร หนึ่งทับหนึ่ง สอง บัตรประจำตัวประชาชน มารดา บิดา หรือเจ้าบ้านของโรงพยาบาลที่เกิด สาม หนังสือมอบอำนาจ หรือหนังสือมอบหมาย สี่ ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านในเขตเมืองพัทยา กรณีเพิ่มชื่อเข้าบ้านในเขตเมืองพัทยา การแจ้งเกิดต่างท้องที่หรือต่างสำนักทะเบียน มารดา บิดา แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ ที่มารดา บิดา มีชื่อในสำนักทะเบียนท้องถิ่นเมืองพัทยา ภายในกำหนด สิบห้า วัน นับแต่วันที่เด็กเกิด เอกสารที่ใช้ในการแจ้งเกิด หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน มารดา บิดา สอง ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่มารดา บิดามีชื่ออยู่ สาม หนังสือรับรองการเกิดจากโรงพยาบาล สี่ พยานบุคคลที่รู้เห็นการเกิดอย่างน้อย สอง คน การแจ้งการตายเจ้าบ้านหรือผู้พบศพแห่งสถานที่ตายซึ่งอยู่ในเขตเมืองพัทยา แจ้งตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาตายหรือเวลาที่พบศพ เอกสารที่ใช้ในการแจ้งตาย หนึ่ง กรณีตายภายในโรงพยาบาล หนังสือรับรองการตาย ทร สี่ทับหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง สอง กรณีที่ตายนอกโรงพยาบาล รายงานประจำวันคดีจากสถานีตำรวจที่รับผิดชอบ รายงานชันสูตรพลิกศพในกรณีตายผิดธรรมชาติ สาม บัตรประจำตัวประชาชนผู้แจ้งตายและผู้ตาย สี่ หนังสือมอบอำนาจหรือหนังสือมอบหมาย ห้า ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน กรณีที่มีชื่อในทะเบียนบ้านเขตเมืองพัทยา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานทะเบียนราษฎร โทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก ถึง เก้า ในวันและเวลาราชการ